การทดสอบการติดเชื้อวัณโรคระยะแฝงมีอยู่ สอง วิธี วิธีที่ หนึ่ง เป็นการทดสอบการติดเชื้อวัณโรคทางผิวหนัง หรือว่า Tuberculin Skin Test ส่วนวิธีที่ สอง เป็นการเจาะเลือดไปตรวจ เรียกว่า Interferon Gamma Release Assay หรือ IGRA สวัสดีค่ะน้องๆ พบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะ กับ ICN ต้องรู้ by พี่ puiko นะคะ การทดสอบการติดเชื้อวัณโรคระยะแฝงนะคะ เป็นการทดสอบว่าร่างกายของเราเนี่ยเคยได้รับเชื้อวัณโรคมาแล้วหรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็นการทดสอบว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถตอบสนองต่อเชื้อวัณโรคได้หรือไม่นะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นวิธีทางอิมมูโนวิทยานะคะ เป็น immune response testing นะคะ ซึ่งการทดสอบนั้นจะมีอยู่ สอง วิธีนะคะ วิธีที่ หนึ่ง เป็นการทดสอบวัณโรคทางผิวหนังนะคะ หรือว่าเรียกว่าวิธี Tuberculin skin test นะคะ เป็นการฉีดเชื้อวัณโรคที่ตายเข้าไปแล้วนะคะ เข้าไปชั้นใต้ผิวหนังนะคะ แล้วก็ดูการตอบสนองของร่างกายนะคะ การสร้างอินเตอร์เฟอรอนนะคะ ที่บริเวณผิวหนังภายใน สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งพี่ปุ้ยเคยได้ทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการทำทดสอบวัณโรคทางผิวหนังแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปุ้ยขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจอ่านรายละเอียดนะคะ หรือว่าดูรายละเอียดก็สามารถกลับไปดูลิงก์คลิปของพี่ปุ้ยได้นะคะ ค่ะสำหรับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่พี่ปุ้ยยังไม่ได้พูดถึงนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ คือการทดสอบด้วยวิธีที่เรียกว่า Interferon Gamma Release Assay นะคะ หรือว่า IGRA นะคะ วิธีการนี้นะคะจะไม่ใช่วิธีการฉีดน้ำยาเข้าไปใต้ผิวหนังละ แต่จะมีเป็นวิธีการที่จะเจาะเลือดนะคะ ของผู้ที่สงสัยว่าจะมีการติดเชื้อวัณโรคนั้นออกมานะคะ โดยธรรมชาตินะคะ คนที่เคยติดเชื้อวัณโรคแล้วเนี่ยจะมีการสร้างอินเตอร์เฟอรอนออกมานะคะ ดังนั้นเขาก็จะนำเลือดนะคะ ซึ่งอินเตอร์เฟอรอนนั้นมันจะอยู่ในเลือดนะคะ ไปทดสอบกับแอนติเจน แอนติเจนนี้ก็คือเชื้อวัณโรคนะคะ ถ้าเกิดเราเคยได้รับเชื้อมาแล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยจะมี Memory T cell นะคะ ถ้าเกิดไปเจอกับแอนติเจนหรือเชื้อวัณโรคเนี่ย มันก็จะสร้างอินเตอร์เฟอรอนแกมมาออกมาจำนวนมากนะคะ จำนวนมากจนสามารถวัดได้ เขาก็เลยนำวิธีการนี้มาทดสอบนะคะ ปัจจุบันมีอยู่ สอง วิธีก็คือวิธีที่ หนึ่ง ก็คือ Quantiferon ที บี Gold Plus นะคะ กับวิธีที่ สอง ก็คือ T-spot TB นะคะ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็คือว่าถ้าเป็น Quantiferon ที บี Gold Plus นั้นเขาจะวัดจำนวนอินเตอร์เฟอรอนที่ออกมาเลยที่หลั่งออกมานะคะ แต่ว่า T-spot เนี่ยจะวัดจำนวนเม็ดเลือดขาวที่สามารถหลั่งอินเตอร์เฟอรอนออกมานะคะ ซึ่งวิธีการนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียนะคะสำหรับข้อดีนะคะของวิธีการตรวจด้วย Interferon Gamma Release Assay หรือว่า IGRA นี้นะคะ ก็จะมีข้อดีก็คือว่าไม่ต้องใช้เวลานานนะคะ ก็คือเจาะเลือดออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะตรวจวัดค่าได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกลับมาอ่านผลภายใน สี่สิบแปด ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเหมือน Tuberculin Skin Test นะสำหรับอันที่สองนะคะก็คือสามารถที่จะลดผลนะคะ false positive นะคะของวิธีการทำ Tuberculin Skin Test นะคะ เนื่องจากวิธีการทำ Tuberculin Skin Test นั้นอาจจะมีผลเป็น false positive ได้นะคะ ซึ่งคนที่สงสัยว่าติดเชื้อนั้นอาจจะมีการติดเชื้อวัณโรคชนิดอื่นๆนะคะ หรือว่า เอ็น ที เอ็ม Non Tuberculous Mycobacterium นะคะ หรือการอ่านผลที่ไม่ดีพอนะคะ เพราะว่าต้องใช้เป็นมนุษย์นะคะ เป็นคนในการที่จะอ่านผลนะคะ ซึ่งอาจจะมีความผิดพลาดได้นะคะ ซึ่งต้องฝึกฝนนะคะ ต้องใช้เวลานะคะสำหรับข้อเสียนะคะของการทำ interferon gamma release assay หรือว่า IGRA นี้นะคะ ก็คือว่ามีราคาแพงค่ะ ราคาค่อนข้างแพงนะคะ ดังนั้นเราจะใช้ในการตรวจนะคะใน ทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้นะคะ ซึ่งใช้ค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนข้อที่สองก็คือว่าถึงแม้ว่าเป็นการเจาะเลือดตรวจก็ตามนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้นะคะ ว่าเป็นการติดเชื้อที่เป็น active ที บี นะคะ ซึ่งก็ต้องอาศัยวิธีการอื่นในการวินิจฉัยอยู่ดีนะคะ ซึ่งอาจจะเป็น chest X-ray หรือว่าอาการและการแสดงของคนไข้นะคะ ก็คือสรุปก็คือไม่สามารถที่จะแยกออกได้ว่าเป็น active ที บี หรือว่า latent ที บี นั่นเองนะคะ ซึ่งก็หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ไอ ซี นะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจนะคะ ง่ายๆว่าการทดสอบนะคะ การติดเชื้อวัณโรคเนี่ยแบ่งเป็น สอง วิธีนะคะ ก็คือว่าเป็น Tuberculin skin test กับ interferon gamma assay หรือว่า IGRA นะคะ ซึ่งทั้งสองวิธีไม่สามารถบอกได้ว่านะคะว่าเป็น active ที บี หรือว่า latent ที บี นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ ให้พี่ปุ้ยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย